อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบสดุดีบทที่ เจ็ดถึงเก้า กิจการบทที่ สิบแปด ประจำวันพุธที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง สดุดีบทที่ เจ็ด คำอธิษฐานขอการช่วยชีวิต ชิกาโยนของดาวิดซึ่งท่านร้องถวายพระยาเวห์เกี่ยวกับคูชคนเบนยามิน ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์ลี้ภัยในพระองค์ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากบรรดาผู้ตามล่าและขอทรงช่วย กู้ข้าพระองค์ เกรงว่าเขาจะฉีกข้าพระองค์เสียอย่างสิงห์และลากข้าพระองค์ไปโดยไม่มีผู้ใดช่วยกู้ได้ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ พระองค์ถ้าข้าพระองค์ได้ทำเช่นนี้คือถ้ามีความผิดในมือของข้าพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ทำความชั่วแก่พันธมิตรของข้าพระองค์หรือปล้นคู่อริของข้าพระองค์โดยไม่มีเหตุ ก็ขอให้ศัตรูไล่ตามข้าพระองค์ทันและให้เขาเหยียบย่ำชีวิตข้าพระองค์ลงถึงดินและให้ให้เขาวางเกียรติของข้าพระองค์ไว้ในผงคลี ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงลุกขึ้นด้วยความกริ้วขอทรงลุกขึ้นสู้ ความเกรี้ยวกราดของคู่อริข้าพระองค์ขอทรง ตื่นขึ้นเพื่อข้าพระองค์พระองค์ทรงกำหนดการพิพากษา ให้ชาวประเทศทั้งหลายมาชุมนุมอยู่รอบพระองค์และขอประทับบนที่สูงเหนือชุมนุมนั้นพระยาเวห์ทรงพิพากษาชนชั้นทั้งหลาย ข้าแต่พระยาเวห์ขอประทานความเป็นธรรมแก่ข้าพระองค์ ความชอบธรรมของข้าพระองค์และตามความสัตย์สุจริตซึ่งมีอยู่ในข้าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าผู้ชอบธรรมผู้ทรงทดลองความคิดและจิตใจขอให้ความชั่วของคนอธรรมมาถึงที่สิ้นสุดแต่ขอทรงสถาปนาคนชอบธรรมขึ้นพระเจ้าทรงเป็นโล่ของข้าพเจ้าพระองค์ทรงช่วยคนใจซื่อให้รอดพระเจ้าทรงเป็นผู้พิพากษาที่ชอบธรรมและทรงลงโทษคนอธรรมทุกวัน ถ้าคนไม่กลับใจพระองค์จะทรงลับดาบของพระองค์ให้คมพระองค์ทรงโก่งธนูเตรียมพร้อม พระองค์ทรงเตรียมอาวุธร้ายแรงไว้ใช้กับเขาทรงทำลูกธนูของพระองค์เป็นศรเพลิง ดูสิเขาก่อกรรมชั่วขึ้นแล้วกำลังตั้งครรภ์ความชั่วช้าและคลอดการมุสาออกมาเขาขุดหลุมไว้และตกลงไปในหลุมพราง ที่เขาทำไว้นั้น ความชั่วร้ายของเขาจะกลับมาสุมศีรษะเขาและความทารุณของเขาจะลงมาบนหัวของเขาเองข้าพเจ้าจะตอบ จะขอบพระคุณพระยาเวห์เนื่องด้วยความชอบธรรมของพระองค์และข้าพเจ้าจะทรงร้องเพลงสดุดีพระนามของพระยาเวห์ผู้สูงสุด สดุดีบทที่แปดพระสิริของพระเจ้ากับเกียรติของมนุษย์ ถึงหัวหน้านักร้องตามทำนองกิต กิตทิสเพลงสดุดีของดาวิด ข้าแต่พระยาเวห์ทรง องค์เจ้านายของข้าพระองค์ทั้งหลายพระนามของพระองค์สูงยิ่งนัก ทั่วทั้งแผ่นดินโลกพระองค์ทรงตั้งพระสิริของพระองค์ไว้เหนือฟ้าสวรรค์ โดยปากของเด็กอ่อนและทารกพระองค์ทรงตั้งป้อมปราการเฉพาะคู่อริของพระองค์เพื่อยับยั้งศัตรู และผู้แก้แค้น เมื่อข้าพเจ้าทรงมอง เมื่อข้าพเจ้าทรงมองดูฟ้าสวรรค์อันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ดวงจันทร์และดวงดาวซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้ มนุษย์เป็นผู้ใดเล่าที่พระองค์ทรงระลึกถึงเขาและบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่าที่พระองค์ทรงห่วงใยเขา พระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระองค์แต่ หน่อยเดียวและทรง สวมศักดิ์ศรีกับความมีอำนาจให้พระองค์ทรงให้เขาปกครองผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์พระองค์ทรงให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้เขาคือฝูงแพะแกะฝูงวัวทั้งสิ้นทั้งสัตว์ป่าด้วยตลอดทั้งนกบนฟ้าปลาในดินปลาในทะเลและสิ่งใดๆที่แหวกว่ายอยู่ตามทะเล ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายของข้าพระองค์ทั้งหลายพระนามของพระองค์ทรงสูงยิ่งนักทั่วทั้งแผ่นดินโลก สดุดีบทที่เก้า ฤทธานุภาพและความยุติธรรมของพระเจ้า ถึงหัวหน้านักร้องตามทำนองมุสลับเบนเพลงสดุดีของดาวิดข้าแต่พระองค์ ข้าพระองค์ขอขอบพระคุณพระยาเวห์ด้วยสุดใจข้าพระองค์จะเล่าถึงการอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ข้าพระองค์จะยินดีและปรีดาปราโมทย์ในพระองค์ข้าแต่องค์ผู้สูงสุดข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดี พระนามของพระองค์ เมื่อพวกศัตรูของข้าพระองค์หันกลับ เขาทั้งหลายก็สะดุด และพินาศไปเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์เฉพาะพระองค์ทรงให้ความยุติธรรมและความเที่ยงตรงแก่ข้าพระองค์พระองค์ประทับบนแผ่นดินที่นั่งและทรงพิพากษาอย่างชอบธรรมพระองค์ได้ทรงตำหนิ บรรดาประชาชาติและทรงทำลายคนอธรรมแล้วทรงลบชื่อพวกเขาออกไปเป็นนิจนิรันดร์ศัตรูได้ถึงจุดจบในความพินาศตลอดกาล ส่วนส่วนเมืองทั้งหลายของเขาพระองค์ก็ทรงถอนรากถอนโคนและและอนุสรณ์ของพวกเขาก็สูญไป แต่พระยาเวห์ทรงครอบครองอยู่เป็นนิจพระองค์ทรงสถาปนาบัลลังก์ของพระองค์เพื่อการพิพากษาพระองค์ทรงพิพากษาโดย โลกโดยความชอบธรรมพระองค์จะทรงตัดสินชาวประเทศทั้งหลายด้วยความเที่ยงธรรม พระยาเวห์ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่ง แก่คนที่ถูกกดขี่ทรงเป็นกำบังอันแข็งแกร่งในยามลำบาก ผู้ที่รักพระนามของพระองค์ก็วางใจในพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์เพราะพระองค์มิได้ทรงทอดทิ้งผู้ที่เสาะแสวงหาพระองค์จงร้องเพลงสดุดีพระยาเวห์ผู้ประทับณสิโยนจงประกาศกิจการของพระองค์ในท่ามกลางชนชาติทั้งหลายเพราะพระองค์เพราะพระองค์ผู้ทรงแก้แค้นแทนโลหิตให้ทรงระลึกถึงเขาทั้งหลายพระองค์ไม่ทรงลืมคำร้องทุกข์ของผู้ถูกข่มเหง ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรง พระกรุณาและทอดพระเนตรความทุกข์ซึ่งข้าพระองค์ได้รับจากคนที่เกลียดชังพระองค์คือผู้ที่ฉุดข้าพระองค์ขึ้นจากประตูเมืองแห่งความตายเมื่อข้าพระองค์จะกล่าวคำสรรเสริญทั้งสิ้นแด่พระองค์ที่ประตูเมืองแห่งสิดา ธิดาสิโยนและจะเป็นปีในการช่วยกู้ของพระองค์ บรรดาประชาชาติได้จมลงในหลุมตนที่ขุดไว้ และเท้าของเขาติดตะข่ายซึ่งเขาเองซ่อนดักไว้พระยาเวห์ทรงสำแดงพระองค์ให้เป็นที่รู้จัก เมื่อทรงพิพากษาคนธรรมติดกับดักด้วย ด้วยการงานจากน้ำมือของเขาเอง คนธรรมจะหันไปสู่แดนคนตายคือประชาชาติทั้งสิ้นที่ลืมพระเจ้า พระองค์จะไม่ทรงลืม พระองค์จะไม่ทรงละลืมคนที่ขัดสนเสมอไปและความหวังของคนยากจนจะไม่สูญสิ้นไปเป็นนิจข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงลุกขึ้นอย่าให้มนุษย์มีชัยได้และแต่ให้บรรดาประชาชาติถูกผู้พิพากษาเฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงทำให้พวกเขาเกรงกลัวและ ให้บรรดาประชาชาติทราบว่าพวกเขาเป็นเพียงมนุษย์ อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบกิจการบทที่สิบแปด เปาโลที่เมืองโครินธ์ หลังจากนั้นเปาโลจึงออกจากกรุงเอเธนไปยังเมืองโครินธ์ท่านพบยิวคนหนึ่งที่ที่นั่นชื่ออัควิลลา ซึ่งเกิดในแคว้นปอนทัสแต่เพิ่งมาจากประเทศอิตาลีกับภรรยาที่ชื่อปริสซิลาเพราะจักรพรรดิคลาวดิอัสมีรับสั่งให้พวกยิวทั้งหมดออกไปจากกรุงโรมเปาโลจึงไปหาคนทั้งสองท่านอาศัยและทำงานอยู่กับเขาทั้งสองเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเป็นช่างทำเต็นท์ด้วยกัน เปาโลนั้นถกปัญหาในธรรมศาลาทุกวันสะบาโตและชักชวนพวกยิวและพวกกรีกให้เชื่อ พอศิลากับทิโมธีมาจากแคว้นมาซิโดเนียเปาโลก็ทุ่มเทกับการประกาศพระวจนะและเป็นพยานกับพวกยิวว่าพระคริสต์นั้นคือพระเยซู และเมื่อพวกเขาต่อต้านและกล่าวคำหยาบช้าเปาโลจึงสะบัดเสื้อผ้าเก่ากับพวกเขาว่าโทษที่ท่านทั้งหลายต้องตายนั้นพวกท่านทั้งหลายรับผิดชอบเองข้าพเจ้าไม่มีโทษแล้ว ตั้งแต่นี้ไปข้าพเจ้าจะไปหาคนต่างชาติท่านจึงออกจากที่นั่นแล้วเขาไปในบ้านของชายคนหนึ่ง ชื่อทิทิอัส ยูสทัสซึ่งเป็นคนที่นับถือพระเจ้าบ้านของเขาอยู่ติดกับธรรมศาลาคริสปัสในธรรมศาลากับทั้งครอบครัว เรือนของท่านก็มาเชื่อในพระองค์ผู้เป็นเจ้า และชาวโครินธ์หลายคนเมื่อฟังเปาโลแล้วก็เชื่อถือและรับบัพติศมา และองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเปาโลทางนิมิตในคืนหนึ่งว่าอย่ากลัวเลยแต่จงกล่าวต่อไป อย่านิ่งเสียเพราะว่าเราอยู่กับเจ้าและจะไม่มีใครต่อสู้ทำร้ายเจ้าเพราะว่ามีคนจำนวนมากในนครนี้ที่ประชาประชากรของเรา เปาโลจึงอยู่ต่อไปและสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้าตลอดปีหนึ่งกับหกเดือน แต่เมื่อกาลิโอเป็นผู้สำเร็จราชการแคว้นอาคายาพวกยิวรวมตัวกันขึ้นต่อสู้ เปาโลและนำตัวท่านไปศาลฟ้องว่าคนที่ชักชวนคนทั้งหลายให้นับถือพระเจ้าที่ทางที่ผิดกฎหมายเมื่อเปาโลกำลังจะพูดกาลิโอก็กล่าวกับพวกยิวว่านี่นะพวกยิว ถ้าเป็นเรื่องการอธรรมหรือเรื่องอาชญากรรมข้าก็เห็นสมควรที่จะฟังพวกเจ้าแต่ในเมื่อเป็นการโต้แย้งกันเรื่องถ้อยคำกับเรื่องชื่อและธรรมบัญญัติของพวกเจ้า พวกเจ้าก็จงวินิจฉัยกันเอาเองเถิดข้าไม่อยากเป็นผู้พิพากษาตัดสินข้อความเหล่านั้น ท่านจึงไล่พวกนั้นไปจากศาลเขาทั้งหลายจึงจับ โซเทเนส นายธรรมศาลามาเฆี่ยนข้างหน้าศาลาข้างหน้าศาลแต่กาลิโอไม่สนใจเรื่องนี้เลยเปาโลกลับสู่เมืองอันทิโอก เปาโลพักอยู่ที่นั่นอีกหลายวันแล้วท่านจึงพาพวกพี่น้องลงเรือไปยังแคว้นซีเรียและปริสซิลากับอาควิลาก็ไปด้วยเปาโลกล้อนผมที่เมืองเคนเครียเพราะท่านบนตัวไว้ เมื่อมาถึงเมืองเอเฟซัสเปาโลก็ปริสซิลากับอาควิลาไว้ที่นั่นปุตัวท่านเองเข้าไปในธรรมศาลาและถกปัญหากับพวกยิว เมื่อคนเหล่านั้นขอให้พวกท่านอยู่กับพวกเขาต่อไปอีกท่านก็ไม่ยอม แต่ลาพวกเขาไปโดยกล่าวว่าถ้าเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าข้าพเจ้าจะกลับมาหาพวกท่านอีกแล้วเปาโลลงเรือแล่นออกจากเมืองเอเฟซัสเมื่อมาถึงเมืองซีซาเรียท่านขึ้นไปคำนับคริสตจักรแล้วลงไปยังเมืองอันทิโอก เมื่อพักอยู่ที่นั่นระยะหนึ่งท่านจึงจากที่นั่นและเดินทางต่อไปจนทั่วแคว้นกาลาเทียและฟรีเจียเพื่อจะช่วยชูกำลังพวกสาวก พันธกิจของอปอลโลมียิวคนหนึ่งที่ชื่ออปอลโลเกิดในเมืองอเล็กซานเดรียเป็นคนมีโวหารดีและชำนาญมากในเรื่องพระคัมภีร์ท่านมายังเมืองเอเฟซัสอปอลโลคนนี้ได้รับการอบรมในในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า และมีใจกระตือรือร้นกล่าวสั่งสอนอย่างถูกต้องในเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูแม้ว่าท่านจะรู้แต่เพียงว่าบัพติศมาของยอห์นเท่านั้นท่านก็ไปใน ท่านก็ไปในธรรมศาลาสั่งสอนด้วยความกล้าหาญและเมื่อปริสซิลลากับ อัลคิลาฟังท่านแล้วก็รับท่านมาสั่งสอนในให้รู้ทางของพระเจ้าให้ถูกต้องยิ่งขึ้นเมื่ออปอลโลต้องการจะข้ามไปยังแคว้นอาคายา พี่น้องก็หนุนใจท่านและเขียนจดหมายฝากไปถึงสาวกที่นั่นให้รับรองท่านไว้เมื่อไปถึงแล้วท่านก็ได้ช่วยเหลือคนนั้นทั้งหลายที่เชื่อโดยพระคุณของพระเจ้าอย่างมากมายเพราะท่านโต้แย้งพวกยิวอย่างแข็งขันต่อหน้าคนทั้งปวงและอ้างพระคัมภีร์ชี้ให้เห็นว่าพระเยซูคือพระคริสต์